เฮ้ยอะไรเจอรถเหรอเพื่อน เฮ้ยมีเต็นท์ด้วยว่ะ
เก็บแคนอ่ะ คนมันทำบ้านพักของตรงนี้
เอาแม่งไหม เฮ้ยไอ้เชี่ยมันเลทไม่ได้นี่หว่าลืม
รถอะ ไปรถมัน
เลทไม่ได้เลทไม่ได้
เปิดได้
มันไม่มีประตูอะเราก็ยกเท้าได้ไง
มันไม่มีธงมันเหลียได้หมดไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยลูนว่ะ เปิดไม่ได้เปิดประตูไม่ได้
รถมันก็ใช้ได้นะ รถดูด
โอ้
ยี่ แจ็คพอตแจ็คพอต
อะไรอะไรอะไร
ฮะ
อ้าวมีคนมาเก็บของตรงนี้
อุ้ย เย็ดเข้
อุ้ยคิวรี
ซีโฟซีโฟ
อุ้ย
เจมซี่
โอ้โหอุ้ยเจมส์ซิกไอ้เหี้ย
อุ้ยเจมซี่ เจมซี่
ไม่มีธงไม่มีธง
เฮ้ยแม็กเอห้าสิบ อ้าวไม่มีเจ้าของขออนุญาตนะ คงไม่ผิดกฎหรอกมั้ง
ไม่ผิด
มันไม่ไม่มีธงนี่
เนาะ เขาเปิดบ้านให้อย่างเงี้ยไม่ผิดกฎหรอกมั้ง
เฮ้ยมีหมาป่าด้วยเฮ้ยมีกระเป๋าใหญ่ด้วยเนี่ย
มีกล่องด้วย
จี เอ็ม ซีเอาเรื่อง
นะฮะ
จี เอ็ม ซี
เฮ้ย electric เนี่ยเอาไปด้วย
มีไฟข้างบนด้วยนะ <laughs> เนี่ยบ้านเป็นอย่างเฟี้ยว
ว่าอะไร
ไม่เห็นมันโทรมาเลย
ใครโทรมา
บอก
วางงี้เลยเหรอ
เออ
อืมอืม อืม
มีอีกลูกไหมเอาอีกลูกมาดิเพื่อน
โอ้ต้องไปรับน้องแล้วเนี่ยเหี้ย
อ๋อใช่เหรอ มีอีกลูกไหมมิก
เอาในกล่องมีอันเดียวเหรอเฮ้ยถ้ากูโยนหมาใส่มันจะระเบิดไหมวะ
ระเบิดดิ
ใช่เหรอ
เออระเบิด
อ่า
เอาลากลงระเบิดไหม
ไม่รู้อ่ะ กูหนีก่อนแล้วกันนะกูออกมาก่อนละ
ปกติก็ไม่เห็นระเบิด
อาหารจะหมดแล้วเนี่ย ไปรีบไปรีบไป safe zone กันดีกว่าเพื่อน
ปิดประตูให้มันด้วย
ต้องออกก่อน
เราต้องหาอาหารแล้วว่ะเพื่อน พวกไก่พวก จิ้งจอกอะไรเงี้ย
จิ้งจอกในบ้านมันก็ไม่เอามา
เออว่ะ เฮ้ยเสียงวัว
เฮ้ย
เสียงวัว
ขวางหรือเปล่า
เฮ้ย เออว่ะ
เฮ้ยอะไรอะข้างหน้าหมูหมูอะไรวะหมูจริงเปล่าวะ
หมูอะไรวัว วัว
หน้านี้อะ
ไหน
เนี่ยเดินอยู่เนี่ย
ก็ใช่วัว เอ้ย
หมูไอ้ควาย
เอาเหี้ย
เนี่ยยิงไม่โดนเลยมึงอะตายหมดเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งบังทางกูอีกเฮ้ย ใส่ถุงมือด้วยใส่ถุงมือยัง
อะไรอะไร
ใส่แล้ว
มีก่อนมึงอีก
มาเชเต้ ลูนนะเนี่ย โอ้ ลูนเพราะมันตายนี่หว่า
มึงบ้าหรือเปล่าวะ
หมูป่า หมูป่าอะคาเดมี่ โอเค
ออกจากถ้ำแล้วเว้ย
ไม่ต้องเอาหนังมันไปหรอกเนาะ
อืมเฮ้ยเอาขวานสับว่ะคนไม่ไม่ได้หั่นว่ะขวานแม่งสับเอ้ากูไปขุดที่อะไรเนี่ย
ไปขุดหาหนอนไอ้เหี้ย
เหี้ยจริงๆเลยเพื่อนโคตรงัวเก็บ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 
กูเก็บไม่ได้แล้ว เต็มแล้ว
มันก็ไป
เต็มแล้วเนี่ย
เต็มก็ไป
ธงเกิดยัง
เดี๋ยวให้กูขับใช่ไหม
เดี๋ยวกูขับเอง ไอ้เหี้ย มึงขับแล้วชนอ่ะ ไอ้สัตว์ ธงมันไปแล้ว ธงมันไปแล้วไอ้เหี้ยรถมันเด้งว่ะ
ก็เก่าไงมันจุดเบาๆมันไอ้นี่ไงแบบฮิปฮอปฮิปฮอป
รถเด้ง รถมันเด้งว่ะ ล็อกรถด้วย
มีกล่องไปไหม
ของน่าจะ drop ที่นี่นะไอ้แฮกเครสอะไร
ยิงผีเลยนะ
ปะ
หมวกสตอร์มทรูเปอร์
แม่งไม่ตายวะ
มันชอบมีของที่ที่เราแบบ มันไม่เหมือนเซิร์ฟมันอะไรขายของไม่แพง แลนด์ไมน์เต็มตัวเลยว่ะ
อุ้ย
ใครระเบิดอ่ะ
เอื้อแลนด์ไม้ เหี้ยจังไรที่หาย
ใครวางเอามึงโดนเหรอ
เอ้า
เออ
ตายไหม
ไม่ตายสลบ
มีคนวางเหรอ
อืม
เฮ้ยตรงนี้มีอีกอันนึง
ไหน
ข้างๆเลยเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยเยี่ยมันวางมันวางไว้เป็นแถวเลย
เต็มเลย
ไอ้มิกมันวางไว้เป็นแถวเลยเออ
ได้เหรอ
เออ
ออกมาออกมา
สองสองสามอันน่ะ
ขาหักเปล่า
<laughs>
ขาหักเหรอ
หักหัก
สี่อันน่ะ
<coughs> มันไหนอ่ะ
สามสี่อันเลยอ่ะ
ปืนมึงอยู่ตรงนี้นะมิก
ไอ้เหี้ยนี่
จังไรจัด <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเคลียร์ให้ออกมาออกมา กูมีระเบิด
ก่อนจะเคลียร์ รักษาขาให้กูก่อน
ไปหาไม้ยาว
ระวังสลบ
เฮ้ยใครยิง
เฮ้ย
โอ้
อะไรเนี่ยโอ้โห
คิวบริกับยา
ไก่เลือดกระฉูด
ไปเถอะ <laughs> ไอเอาอะไรมาให้กูเนี่ย เออ
เจอคนบ้างยังยังเลยพี่
ขอคิวรีดิ
เฮ้ยเอามากูเล่นเองเอ้า
เคลียร์อะไร ไปไกลๆกู <laughs>
ปืนกาก ไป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 
สี่ห้าพัน
โอ้ยวิ่งไม่ได้โอ้ย
สวัสดีคนดูด้วยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ
อย่ามองฉันด้วยสายตาอย่างนั้นนะเฟิร์ส เมื่อวานฉันก็มองแกอย่างนี้
ไปไป
<laughs>
<chuckles>
โอ้ย เจ็บแม่
เฮ้ยวางแลนด์ไม้ก่อน
โมเอโมเอบีม
วางแลนด์ไม้ก่อน
เนาะเอ
ชนชนชน
ไม่ชนลงไปยิง
ชนซอมบี้
เอาชนก็ได้
เป็นกระสุนน้อง
นี่อ่ะถลายถลายถลาย
<chuckles> ไอ้
ดิฟดีดิฟดีดิฟดี
ดิฟยูดิฟยูโตเกียวดิฟ
ดิฟดีดิฟดีดิฟดี
วิ่ง วิ่งหนีไปไหนวิ่งหนีไปไหน
แล้วก็ซอมบี้แม่งวิ่งหนี
เนาะไม่ดิฟให้กูวะ
เอาเอา <chuckles> ซอมบี้แม่งปิว
ถอยหลังดีถอยหลังดีสับเกียร์ถอยดีโอ้โหแม่งไม่เท่เลย
เฮ้ยเหี้ยผีกระเด็น
ถอยหลังอ่ะ
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
นี่ตายหมดไอ้เหี้ยมาเด
หมด จอดแม่งตรงนี้แหละ
เออกูจอดแม่งตรงเนี้ย
ให้มันเอาขึ้นยังไงอะ อ้าว กูจะไปอ้าว
เอาเฮ้ย
กูจะถอดแล้วนะ
มาเดี๋ยวกูทำเอง เก็บของเลยเก็บของกูเก็บของสร้างบ้านไว้ในนี้ละ
เฮ้ย มีคน มาฟาร์มนะเนี่ย มันเปิดหมดเลยเนี่ย มันเปิดหมดเลยนะเนี่ย
เออ เออหาเซิร์ฟมาเล่นเพิ่มเฉยๆอ่ะ เฮ้ยเจอ scope แล้ว
<laughs>
ฝากกูจะเจอ scope ไอ้สัส
เปิด
<chuckles> หัวปัก <chuckles>
อืม
หัวปัก ปืน
<laughs> พี่ก็ดูเอาพี่ก็ดูเอาเนี่ยเดี๋ยว ฟาร์มฟาร์มแค่วันเดียวอ่ะพี่ เก็บเสียงห้าศูนย์ดูปืนเนี่ยเก็บเสียงห้าศูนย์มีอีกอันได้เนี่ยแล้วก็เชแท็ก อันนี้แค่เดินฟาร์มเนี่ย
วาง landmine แถวนี้ดีกว่ามั้ง
ทุกคนรวมตัว ทุกคนทุกคนรวมตัวครับ
รวมตัวรวมตัว ไอ้เหี้ย
ให้ความเคารพ
มันกดอะไรนะ
ก่อนอ่ารอรอจุฬาโพสต์แล้วก็สารุสารัตอะไรสักอย่าง
มีกระสุนสี่แปดเปล่า
เฮ้ย
สี่ศูนย์
ยิงแล้วยิงแล้วพี่ยิงแล้ว
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวรถพังเหี้ยนี่
ไม่ได้ยิงหรอ
หัวมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะกูเจอหัวมันละ
ไม่โดน
รถ
<laughs> แกบอกไม่โดน
รถ รถเสียปุ๊บเรียบร้อยแล้ว เราเดินกลับ
แมวพี่เดี๋ยวมันตาย มัน
ระหว่างหมูเด้งกับกูเด้งอันไหนมันมีค่ามากกว่ากัน
ไอ้เหี้ยหมูเด้งดิวะ
โอ้มึงยิงกูให้ตายเลยงั้นอ่ะ
เอาพูดแล้วนะไอ้เหี้ย ตรงเนี้ยเปิดประตูตรงเนี้ย
เออผมจะสร้างตรงไหนสตาร์ลี่
เออตาลี่
เราไม่เปิดไฟหน้ารถวะไม่ roleplay เลย
เออโห alligator แม่งอย่างยาวอ่ะไอ้เหี้ย
ยาวชิบหาย
alligator อย่างยาวเล
ไม่หยุดวะ
ย
ทะลุรถอะ
เสาอากาศ
กูไม่เปิดหรอกเพราะว่ากูเปิด night vision คนจนไปแล้ว เอ้าลืมปิดประตู
ตรงตรงตรง <laughs> ตรงน้องตรง
โอ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยมันขับรถมีตาไหมวะ
โอ้โห
ต้องให้กูสอนต้องให้กูสอน
มึงดู alligator ดิแม่งยังกับเสาอากาศไอ้เหี้ย <laughs>
อืม
สวัสดีคนดูนะครับ คิดว่าเสาอากาศ